สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาค่ะกับสาวเจนอีกแล้วนี่โชเฟอร์ของเรา จะไปหาพระนะคะ มาหาพระ พระพีพระบาวพีนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ฮอด จะพันฮอดง่ายแล้วค่ะ มาจากสกลนะคะ เดี๋ยวมาหาพระพี เพิ่นว่าอยากกินมะม่วง อยากกินส้มมาสั่น โอ้โชเฟอร์ <laughs> จ้าเดี๋ยวไปหาพระไปฮอดพระกัน อันนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวก็จะมาฮอด วัดที่
ขนมจีนยังไง
ขอบคุณ
ถ้าเจนอยากได้ขนมจีนแบบไหนไม่เห็นขนมจีน
แล้วคนจีนบีบสูตรอันนี้แม่
ฮะ
บ่มีบ่บ่มี
แต่มันเป็นเข่งอยู่นะเมื่อกี้นี่สองถามดูดิ ไอ้มันเป็นร้านอะไร
จริง
นี่ไงตรงนี้นะดูดิ
นี่นะว่า
อ่ะดูดิเขาใช่ไหม อะไร
เห็นขนมจีนว่ะ
ร้าน อะไรยำย่าง อ๋อมันเป็นขนมจีนอันนี้ไม่ใช่สด
อืม
คุณจะเอาไหมเราแบบนั้นไม่เอาแล้ว
มา บีบสด อยากอะไรบีบสดอะไร แบบบ่ <laughs> แม่มาถวาย ถ้าพี่ขนมจีนก็เอา บ่มีบ่ได้กินดอกบ่ได้สันดอกนะคะ ขนมจีน
อ๋อมันเป็นตลาดโอท็อป
ก็จะถึงแล้วนะคะวัดที่ พระพีอยู่นะคะ ฮอดแล้ว สาวเจนวิ่นรถนิดนึงค่ะ <laughs> ปั่นเส้นภูพานนะมา ภูพานน้อย มาวินรถเลย หอมดอกอันนี้ โอ้ โรงพยาบาล อนามัยอ่ะ นี่ ถึงวัดที่บ่าวพระพีอยู่แล้ว นี่นี่วัดถึงวัดแล้วนะคะ ถึงวัดแล้ว อืม
เพิ่นอยู่ไสกุดเพิ่นอยู่ไส
เราอยู่ พุ่นทำแบบ ก็เพิ่นอยู่นี่บ่ บ่แม่น บ่ อยู่พุ่นทำแบบ
วัดป่าต้องไปนี่เหรอ
จ้า
เป็น
นั่นแหละมะม่วง
ฮะ
มะม่วง นี่เพิ่นอยากกินมะม่วง เนาะ
เดี๋ยว โอ้ปวดหัวขามันเนี่ย เปิดเลยไหม แม่เปิดแล้วประตูเปิดนู่นเลย
โอ้ เปิดมา โอ้ยเพิ่นอยาก ฉันมะม่วง อือ เพิ่นอยู่ไสอ่ะ เอ้าคือบ่เห็น เอ้าตกใจ อยู่ไหนเนาะ ครูบา ครูบานอนวะ ครูบาอยู่ไหนอ่ะ <laughs> ครูบาอยู่นี่ <laughs> ไปหาครูบากันฮะโอ้ยนอนวะ เจ้าทำไมนอน <laughs> ครูบาดี โอ้ย
แต่ยังมา
เดได้มะม่วงมาถวาย อึ๊บ
สาธุสาธุให้พรบ่เป็นเลยยังยังอายอยู่
<laughs> อายยังอายอยู่ค่ะ
จักบาท
ห้าสิบบาท โลละนี่
โลละเท่าไหร่
ห้าสิบบาทจ้ะฮะ
โลละเท่าไหร่
โลสห้า โลสห้าบาทค่ะ
มากับไผ
มากับแม่ มากับโยมแม่
โอ้ยมันสุกอยู่มันยังเอามา
เขาว่านี่เด้เขาเลือกไห้วะมันแข็ง กว่าจะหาได้ได้เนี่ยมันหายากเลยเด้ ช่วงนี้มันบ่ค่อยมีหะนะมะม่วงนะ ข้าอยากกินว่าสัน อยากกินของเปรี้ยวๆสง
เอาโยมแม่บ่ได้ลงมาบ่
ฮะเดี๋ยวลงมาแล้ว อยากกินของเปรี้ยวๆนะ
ก็น้อยก็ไปอัน
ไปใส่
แหลถ่ายไปส่ง ภาษาไปแหละ
เอาเอายังอ่ะ
ย่างแม่ก่อนเอามา
จ้า อ๋อ ย่ามสีแดงด้วย นะคะ
นี่มา
อืม สีหมัก ค่ะ นี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากติดตามช่องเราพี่กับสาวเจนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า